ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการเช็คมือถือ Samsung นะครับว่าติดล็อกรายเดือนหรือไม่ ในกรณีที่เราจะซื้อต่อจากคนอื่นเนาะ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าเวลาเครื่องมันติดล็อกรายเดือนแล้วเนี่ยนะครับ มันขึ้นแจ้งยังไง แต่การเช็คแบบนี้ไม่สามารถเช็คในตั้งค่าปกติได้นะครับ เราจะต้องเข้าโหมดสำหรับทำการแฟลชเนาะนะครับ วิธีการเข้าทำยังไง ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วเสียบสายนะครับ ที่เชื่อมต่อกับคอมนะ อ่า สักครู่นะครับ เนี่ยมันพอเราเสียบสายก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งครับทีนี้ จะเข้าสู่โหมดนี้เขาเรียกว่าโหมดโอดิน ปกติโหมดนี้เราจะเอาไว้แฟลชเฟิร์มแวร์นะครับ เสร็จแล้วท่านสังเกตตัวหนังสือด้านบนตรงนี้นะครับอ่าขยายขึ้นมาให้ดู ถ้าเครื่องไหนติดล็อกรายเดือนนะครับ มันจะมี kg โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าไม่มีแสดงว่าเครื่องไม่ติดล็อกรายเดือนนะครับ แล้วดูความหมายนะครับ kg มันจะมีอยู่ สามสี่ แบบด้วยกันนะครับ อันแรกเลยถ้าเหมือนกับในภาพเนี่ย มันจะขึ้นว่า P normal เห็นไหม ถ้าขึ้นคำว่า normal แบบนี้นะครับ หมายความว่าเราชำระเครื่องตลอดนะนะครับ ไม่เคยขาดการชำระก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ อ่า แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งมาดูกันนะครับ ขึ้นลักษณะแบบนี้ ตัว kg status เนี่ยขึ้นคำว่า checking อ่าคำว่า checking ตัวนี้หมายความว่าระบบกำลังตรวจสอบนะครับ ว่าเราขาดการชำระกี่วันแล้วนะครับ หรือกี่ครั้งนะ ซึ่งมันจะส่งผลให้ต่อไปก็คือเขาอาจจะทำการสั่งล็อกเครื่องนะครับ ต่อมาที่เราจะเห็นนะครับสำหรับเครื่องที่ชำระเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นคำว่า compress แบบนี้นะครับ หมายความว่าการชำระของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องก็ยังติดล็อกอยู่นะ จนกว่าเราจะไปแจ้งให้ศูนย์เขาทำการปลดล็อกแบบถาวรให้นะครับ ซึ่งท่านไหนที่เจอแบบนี้นะครับ ที่ชำระเสร็จแล้วนะ เราสามารถไปแจ้งให้ศูนย์เขาทำการปลดล็อกให้นะครับ ไม่งั้นเราก็ยังใช้ได้เฉพาะซิมนั้นนะ อ่า ต่อมามาดูอันสุดท้ายครับที่เราจะเห็นขึ้นคำว่า locking นะครับ แต่การที่เครื่องขึ้นลักษณะแบบนี้หมายความว่าเครื่องเราโดนล็อกแล้วนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ถ้าขึ้นแบบนี้เราจะต้องไปติดต่อที่ศูนย์ของซิมนะครับ แล้วก็ชำระในส่วนที่ค้างนะ อ่า ไม่งั้นนะครับ ถ้าเขาล็อกแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเขาคือเขาจะทำการ ดำเนินตามระบบของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหมายเรียกหรืออะไรก็ว่ามานะครับ มาหาเรา นะครับ โอเคครับ ก็ได้เป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ที่ใช้มือถือ Samsung เนาะ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับ วิธีการดูเครื่องติดล็อกรายเดือนนะครับ ก่อนที่จะซื้อต่อคนอื่นเนี่ยก็ดูก่อนนะว่ามันติดล็อกรายเดือนไหมโอเคครับ ขอบคุณครับ